สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาย่างปีกไก่เนาะ ย่างปีกไก่แต๊ๆเลยกำนี้นะ แต่ป้าดาวบ่ได้หมักเครื่องเน่อ เพราะว่าต้องก๋านเอามากิ๋นแบบ เอามาจิ้มเอาเองนะ แต่ป้าดาวเอารสดีก็ใส่น้อยนึ่ง สักครึ่งช้อนชาเนี่ย เอาคลุกๆๆๆเนาะ มาเจ้า ใผชอบกิ๋นปีกไก่ย่างเนาะ <coughs> จะไปกับต๋ำส้มก็ได้ อะหยังก็ได้ แต่ป้าดาวคงบ่มีปัญญาไปซื้อกิ๋นอันต๋ำส้มอันมะละกอแล้วเนาะ เพราะแถวป้าดาวนี่บ่มีขายเจ้า ประเทศญี่ปุ่นเปิ้นหากิ๋นมะละกอยากเนาะ ถ้าจะมีก็ร้านอาหารไทยเจ้า แปงบ่กิ๋นเนาะ ไหนค่าส่งอีก อะหยังอีกเนาะ นอกจากต๋ำแครอทนั่นค่ะ ต๋ำแครอท ต๋ำแอปเปิ้ล มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นไก่อันปีกไก่ย่างเนาะ ซื้อปีกไก่มาแพ็คนึ่งได้กี่แพ็ค ได้กี่อันนี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ 11 พอเหลือนี่มันสามอัน มาใส่กระทะเสี้ยงเจ้า เหลือนี่มันสามอัน ก็เดี๋ยวก็เอาใส่ทีหลัง ประมาณ 100 ป๋ายบ้านเฮาเจ้าเนี่ย ประมาณ 120 130 กว่าบาทบ้านเฮา 130 140 ลงกะหา ถ้าบวกภาษีแหม 8% นั่นนะ 400 ป๋าย 500 ป๋าย เออ 100 กว่า 140-50 บาทปู้นน่ะ 11 ปีก เหลือนี่มันสามปีกเนี่ย ในถุงนี่เจ้า โอ้ ซื้อมา เอามาล้างก่อน ล้างหื้อสะอาด แล้วไปล้างเกลือแหมกำนึ่ง ป้าดาวย่างไฟอ่อนเนาะ กระทะนี่ย่างไฟแฮงบ่ได้เจ้า เดี๋ยวมันบ่สุกใน นี่ขนาดย่างไฟอ่อนนะ มาเจ้า มาเจ้า มาย่างปีกไก่เนาะ มันเมินนานๆ ไหนย่างครั้งเจ้า ปีกไก่ เอาคนปีกสองปีกอีกอะเนาะ อะไรหาต๋ำส้มได้กึ๊ดเอาเนาะ ใผมีส้มต๋ำ มีมะละกอก็ต๋ำก็ได้แล้วเจ้า ป้าดาวย่างปีกไก่เนาะ <laughs> ประเทศญี่ปุ่นนี่เปิ้นจะปลูกอันมะละกอกั๋นก็ประมาณช่วงเดือน 7 เดือน 8 นี่แหละ เดือน 4 เดือน 5 นี่แหละ ปู๊นไปเก็บเอาเดือน 9 เดือน 10 ต๋อนนั้นก็จะป้อมเก๊ามาเลยนะ เพราะมันเป๋นประเทศหนาวเนาะ พอเดือน 10 เข้ามามันหนาวแหมแล้วเอี้ย เพราะฉะนั้น ก้าบ่าก๊วยเตดนี่มันจะสู้หนาวแล้วเจ้า แต่ถ้าหนาวอย่างกับบ้านเฮาบ่เป๋นหยัง แต่ญี่ปุ่นนี่มันหนาวอะ จ๋นหิมะลงอะเนาะ มะละกอ ถ้ามันมีขาย เปิ้นก็เอาต่างประเทศมาขาย แต่ญี่ปุ่นนี่เปิ้นจะปลูกกั๋นหน้าฮ้อน เพียงบ่กี่เดือนมันก็หน่วยแล้วนะ มันก็มีลูกออกมาเก็บขาย เก็บขาย ก็ร่อนขาย วันหน้าถ้าจะนี่แหมก็ปลูกแหมใหม่อีกอะเนาะ มันเป๋นแบบนี้เจ้า เปิ้นปลูกไปเรื่อยๆ ทุกปี๋อี้นะ บ่ใจ้ว่าเก็บปี๋นี้แล้วละ ต้นเก่ามันอยู่หั้นน่ะ มันอยู่บ่ได้เจ้า นอกเหนือจะมีเฮ้า มีโรงเรือนนะเจ้า มีโรงเรือนหื้อมันอยู่ กว่าจะสุกได้เจ้า เป๋นชั่วโมงอะ จะเร่งไฟแฮงก็บ่ได้เนาะ เพราะกระทะมันบาง จะกิ๋นของอร่อยก็ต้องใจ๋เย็นๆ <laughs> เออ เดี๋ยวได้เช็ดฝาผนังนี่ เพราะน้ำมันมันกระเด็นแล้วเนาะ เดี๋ยวว่า 10 นาทีจะแล้วนะเนี่ย เช็ดฝาผนังตรงเนี้ย เออ ลืมเอาอันฟอยล์เข้าอันเกิ่งเจ้า อลูมิเนียมอะ อยู่ตังหลังป้าดาวนี่แล้วอะ ย่างปีกไก่นี่น้ำมันกระเด็นเนาะ โหละ คราวหน้าจะเอากระอันอลูมิเนียมเข้าบังเจ้า เดี๋ยวก็ต้องมานั่งเช็ดให้มันก็เนี่ย เอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปีกไก่ย่างเนาะ ซื้อทำกั๋นดูเจ้า บ่ยุ่งบ่ยากเนาะ เอามาก็เอามาล้างเกลือเหียเน่อ แต่เมืองนอกมันมีมะละกอกั๋นเนาะ น้ำจิ้มเอาออกมาก็ได้เจ้า ฮู้อยู่เนาะ ต้องเอามาจิ้มอยู่แล้วนะ แต่ป้าดาวจะเอามาจิ้มกับเนื้อ น้ำจิ้มเนื้อย่างเจ้า อยู่ในตู้เจ้า เอาออกมาก็จะเป๋นเทเข้าใส่ถ้วยหำเอี้ย ย่างปีกไก่ก็ถ่ายกับปีกไก่ก็ปอละ ซื้อเมืองนอก แพ็คนึ่ง 11 ปีก 150 140 150 บาท ซื้อบ้านเฮาได้เปิ้น โอ้ จัดหนักอะเนาะ 100 ป๋ายนี่นะ ถ้าคิดเป๋นเงินไทยอะ 140 กว่าบาทเนี่ย ถ้าซื้อบ้านเฮาได้จัดหนักเนี่ย 11 ปีกเต้านั้นน่ะ ทำกั๋นดูเจ้า จะมาจิ้มก็ได้ เอามากับข้าวเหนียวก็ได้เนาะ ป้าดาวมีข้าวสวยก็กับข้าวสวยนั่นแหละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ